สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ช่องคอมเมนต์อาเซียน วันนี้แอดมินจะขอนำเสนอมุมมองและทัศนคติของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์ที่มีต่อทีมชาติไทย ภายหลังจากจบการแข่งขันนัดกระชับมิตรที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ โดยทีมชาติไทยสามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 13-25 10-25 และ 16-25 ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์จำนวนหนึ่ง วันนี้แอดมินจะขอแปลคอมเมนต์ต่อภาพบรรยากาศหลังสนามมาฝากเพื่อนๆ ครับ เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนที่ 1 กันเลยนะครับ เขาก็ได้มีมุมมองไว้ว่า สนับสนุนทั้งสองทีม ไทยแลนด์ ฟิลิปปินส์ มุมมองชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ ประเทศไทยแข็งแกร่งมาก บล็อกเกอร์ของพวกเขาสูงเหมือนกำแพง ทำให้ดีในเกมต่อไป ฟิลิปปินส์เยี่ยม แข็งแกร่ง มุมมองท่านต่อมากันเลยครับ ฉันหวังว่าในแมตช์ต่อไป ฟิลิปปินส์จะสนับสนุนผู้เล่นของพวกเราที่แข่ง VNL ในฟิลิปปินส์ รักจากไทยแลนด์ ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ น้ำใจนักกีฬาคือชัยชนะเสมอ Love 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 มุมมองชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ ดูเหมือนชาวฟิลิปปินส์ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่เปรียบเทียบหน้าตานะครับว่าคนไทยเนี่ยหน้าตาคล้ายคนฟิลิปปินส์นะครับ ต่อมาชาวฟิลิปปินส์นะครับก็ได้คอมเมนต์ตอบกับคอมเมนต์เมื่อกี้ไว้ว่า จริง คนไทยก็เหมือนชาวฟิลิปปินส์ ท่านต่อมากันเลยนะครับ คนไทยหน้าเหมือนฟิลิปปินส์ ส่วนคนฟิลิปปินส์ก็หน้าเหมือนคนไทยเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวฟิลิปปินส์คนต่อไปกันเลยครับ ฝากเชียร์ทีมไทยด้วยที่กำลังแข่งขันที่ฟิลิปปินส์สำหรับอาเซียนของพวกเรา มุมมองท่านต่อมากันเลยนะครับ ใช่ ฉันกำลังสนับสนุนทีมคนไทย Love มุมมองชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ คนไทยมี DNA กว่า 40% เหมือนฟิลิปปินส์ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงดูหน้าเหมือนชาวฟิลิปปินส์จริงๆ ต่างกันก็แค่ภาษา มุมมองท่านต่อมากันเลยครับ น่ารักทั้งสองทีม Love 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 แฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ คาดไว้แล้วไม่มีอะไรหรอก ฟิลิปปินส์อยู่ที่ไหนเมื่อพูดถึงวอลเลย์บอล คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ ประเทศไทยเร็วมาก มุมมองของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยนะครับ อัชราพรสูงมาก ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาอีกหนึ่งท่านเลยนะครับ เรายังคงภูมิใจในตัวของพวกคุณชาวฟิลิปปินส์เชิดหน้าขึ้น เข้มแข็ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปรบมือ คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ ฮ่าฮ่าฉันคิดว่าคนฟิลิปปินส์ก็เป็นคนไทยนะ เพราะพวกเขาเหมือนคนฟิลิปปินส์ มุมมองชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยนะครับ เขาก็ได้คอมเมนต์ต่อรูปไว้ว่า หน้าสามคนนี้หน้าคล้ายกันมากรักรักรักปรบมือ เยี่ยม แฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์คนต่อมากันเลยครับ เย่พวกเขาอยู่ด้วยกัน love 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 คอมเมนต์ท่านต่อมากันเลยครับ ไอดอลของฉัน เอลี่ and พิมพิชยา เรียบง่ายอ่อนน้อมถ่อมตน คอมเมนต์ท่านต่อมากันเลยครับ ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลคนสุดท้าย สวัสดีพิมพิชยา ซึ่งพิมพิชยานะครับถือว่าเป็นที่รู้จักของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์และชาวอินโดนีเซียเป็นอย่างมากสำหรับการแข่งขันในศึกเนชั่นลีกในปีนี้นะครับ ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นเหล่านี้เป็นเพียงความคิดเห็นของคนบางกลุ่ม รับชมเพื่อความบันเทิง แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ